ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Unravel Part ที่ part ที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม part ที่เก้ากันแล้วครับผม โอ้โห โทษทีครับ เล่นไปหลาย part มากจนลืมไปแล้วครับว่าผมเนี่ยเล่นไปกี่ part แล้วครับ เริ่มโอ้โห เริ่มจำแล้ว อันนี้น่าจะเป็น part ละท้ายๆแล้วล่ะ น่าจะใกล้จบแล้วนะครับ เหลือน่าจะเหลือไม่ถึง สองสาม part นะครับผม นะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะนะ โอเค เริ่มมานะครับ อ่า เกมนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเกมแก้ไขสมองประลองปัญญาอย่างหนึ่งนะครับผม เราต้องคิดหาวิธี ก็แนะนำให้เพื่อนๆเอามาเล่นแก้ว่างๆกันนะครับผม ถ้าใครว่างก็มาเล่นกันได้นะ อ่า อ่าเรามัวมัวแต่คุย อ่ะ มาเก็บอันนี้ก่อน อ่า ก็ไม่เข้าใจ อ๋อ ม้วน ม้วนแล้วมันจะเป็นลูกบอลหิมะ โอ้โห แล้วกูจะขึ้นลูกบอลนี้ขึ้นไป นั่นน่ะ ไปดิ เออชึบชึบ หวังว่าเจ้าคงไม่ลื่นลงมานะ อุ้ยไม่ลื่นด้วยว่ะ โอเค มา ชุบ เฮ้ย น้ำแข็ง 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 น้องเกาะ น้องเกาะ เฮ้ย ข้างบนนี้เราเกาะได้นี่หว่า ไม่ใช่ เอ๊บ เออ สุดท้ายก็ต้องโหนเชือกอยู่ดี เอ้ย ไม่เข้าใจว่าจะมีน้ำแข็งให้ทำไม ให้เรา โอ้ย มีรูปความทรงจำของคุณยาย เว้ยเชื่อว่าเหอะ เฮ้ย จุด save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  โอ้โห มัวแต่มองรูป เกือบแล้ว เกือบแล้ว แต่เมื่อกี้หลุมพรางเนี่ย ถ้าเป็นหลุมพรางตกไปตายแน่นอน เฮ้ย จุ๊บ อ๋อหอย ดีดอย่างนี้เลยนะครับ ไม่เกรงใจผมเลยนะครับ โอ้โห ใจเย็น ใจเย็นไว้ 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 น้องๆ ใจเย็น กูเนี่ยใจเย็นไว้ เอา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  เดินซ้ายเดินขวา ปุ๊บ โอ้ย อยู่ดีเหรียญก็เด้งขึ้นมาเฉย โอ้โห เข้ามา ตรงนี้มีอะไรอ่ะ เอ่อ ลงไปไม่มีอะไร ทางตัน เราต้องเอาอะไรมาหรือเปล่า เราต้องไปหาอะไรมา โอ้ เราต้องกลับปีนขึ้นไปเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย กูเจอแล้ว กูเห็นอะไร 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 เออ เดี๋ยว ปีนขึ้นไปแล้วก็ต้องเอาลงมาเหมือนเดิม อ้าว ตอนนี้ก็ปีนขึ้นมาได้ ตอนแต่ทางตัน ชึบ เอ่อ สงสัยต้องไปเอาลูกบอลหิมะละ ชุบ อ่า แล้วก็ม้วนบอลหิมะ เอ้ย ม้วนใหญ่พอละ อ่ะ แล้วก็ต้องไปม้วนฝั่งนี้อีก ม้วนมา ม้วน โอ้โห ลูกใหญ่แล้ว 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 ใหญ่ขนาดนี้ เอาเข้าถ้ำไป แล้วมาเข้าถ้ำไปทำอะไรวะ แต่เชือกเราตึงอะเมื่อกี้เราต้องไป หาที่จุด save ก่อน อ่าไปไปโดดฟุบอ้าวเฮ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นเอาใหม่เอาใหม่ เอ่อเชือกมันรู้สึกเชือกมันแปลกๆเชือกมันตึง ชึบเราผูกฝั่งนี้ก่อน โอ้โหล่วงมาสักไกลเลยเชียวโอ้โหใกล้ๆไม่มีนะ ใกล้ๆไม่ทำ อือหือ แล้วปีนขึ้นมาข้างบน ต้องไปหาจุด save ข้างบนเนี่ยมันต้องมีดิ จุด save อยู่ไหนอ่ะ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนนี้เรายังไปได้นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วฟืบอ่าเอ้ยตรงนี้เราผ่านมาแล้วอ๋อเห็นแล้วข้างบน ข้างบนจะไปยังไง ฮึบอ๋อเห็นเห็นเห็นแสง อ่าเห็นแสงเห็นแสง โดดชึบจับนั่นแหละครับโอ้โหเยี่ยมยอด สึบ ไม่ได้ อ่าต้องกลับไปที่เดิม ต้องกลับไปทางเดิมฮึบชึบอ่า เอาละ ตัวซ้ายขวา ฝั่งซ้ายไม่มี ฝั่งซ้ายมีอะไรไหมอันนี้เราไปไม่ได้ฝั่งซ้ายโอ้ไม่ถึง ไม่ถึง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  ต้องหาทางใหม่ฟุบอ๋อ ยากหน่อยวะ อ่าปึ๊บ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 อ๋อล่วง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 ไม่โอ้ยเชือกตึงพอดี เอาจุด save เจอจุด save แล้ว แล้วทำไมเชือกมันตึงกูต้องทำยังไง โอ้โหกูต้องไปแก้เชือกตั้งไกลเลยเนี่ย ต้องไปแก้เชือกตั้งไกลอ่ะโอ้ย ต้องไปแก้เชือกตั้งไกลครับอ่าหนึ่งสองเออดึงดึงอ๋ออ๋อ ดึงขึ้นอย่างนี้ก็ได้วะ เดี๋ยวอือหืออะไรครับท่านผู้ชม ต้องหาเชือกต้องดึงให้ตึงอ่ะ โอ้ยเออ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 ต้องไปโดดโดดลงไปแก้ข้างล่างเลยเหรอ สงสัยใช่อ่ะโดดก็โดด เราผูกเชือกผิดตรงไหนเนี่ยไม่เข้าใจเราผูกเชือกผิดเหรอ อืมอ่ะอ่ะแก้ตรงนี้ เออเราโดดไปได้เลยวะ ฮึบนี่ไงเออโอ้โหเราโดดไปได้เลยไม่ต้องบันจี้จัมป์ แล้วกูก็บันจี้จัมป์ลงไปเฮ้ยดึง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 อึ๊บอ่าถึงจุด save ถึงจุด save เอ้ยเราเห็นอะไรข้างบน น่ะเอามา เป็นบันจี้จัมป์ ไม่ได้ ต้องเอาอันนี้ขึ้นมา อืม เดี๋ยวนะ จะเอาขึ้นมายังไงอะ เฮ้ย เราผูกผิดแล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เราผูกผิดแล้ว เราต้องผูกใหม่ อ่า เราต้องดึงอันนี้ขึ้นมาก่อน อ่า อ่า ดึงอันนี้ขึ้นมาปุ๊บ แล้วผูกอันนี้ แล้วก็ต้องไปผูกอันนี้ นั่นแหละครับ สุดยอดที่สุด เยี่ยมยอด อ่า มาแล้ว อ๋อ เห็นไหม มันเลยขึ้นมาแล้วครับ เป็นสะพานเชือกได้สีแดง ฮ่าฮ่า ปุ๊บปุ๊บ ดัน อื้อหือ ส่งพลัง อย่าทำเป็นอ่อนแอ เรารู้ว่านายดันได้มากกว่านี้อีก เฮ้บ นั่นแหละ โอ้ย ทับหัว ทับหัว โอ้ย จุด save จุด save จุด save ว่ะ อ่า ข้างล่างมีอะไร เฮ้ย น้ำ น้ำ ไม่ใช่ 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 น้ำ อันนี้มันน้ำ ไม่ใช่ละ ไปไงวะ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่มีทางไปแล้วนี่ หรือไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่มีทางไป เอ่อ งั้นเรากลับไปทางเดิมไหม ชึบ อันนี้ไม่ได้ เราลอง เราต้องลองทุกวิถีทาง เผื่อมันจะมีทางไปต่อไป เราต้องลองทุกวิถีทาง เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ก็ไม่มี ฝั่งนั้นก็ไม่มา อ่ะ กลับก็ได้ เอ้ย ข้างบน ข้างบน เห็นแล้ว เห็นแล้ว น่าจะมีทางไปข้างบนครับท่านผู้ชม ลึบ นั่นไง ข้างบนก็มีทางไป ข้างบนก็มีทางไปนะ ตัวเธอ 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 เอ้ย ภาพความทรงจำใครเล่นสเก็ต เอามองไม่ทัน มันรีบเก็บมาก่อนน่ะ โอ้ย มองไม่ทัน อันนี้เราจะขึ้นไปยังไงอะ เอ้ย ไม้หัก ยา ยา เอ๊บ เอ๊บ โอ้ย เกือบไม่ทัน save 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 ชึบ โอ้โห เอ้ย เอ้ย อ๋อ อืม เอาไงวะ ผูกอันนี้เหรอ อ๋อ โดด เราโดดไปฝั่งนู้น เฮ้ย เราเห็นแล้ว เห็นแล้ว โดด โดดไปนู้น เฮ้ย ไม่ เอ้า โดดมาฝั่งนี้ โดดผิดนะเนี่ย จะโดดไปฝั่งโน้น ทำไมมาฝั่งนี้ กูว่าอยู่มันทางตัน ไม่ใช่ ฝั่งโน้น มาแล้ว ฟุบ อ่า ได้แล้ว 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 จังหวะนี้กูต้องได้แล้วล่ะ นั่นแหละ ยอดเยี่ยมครับ อ่า เชือกหลุดมาแล้ว เป็นอันเบลเลอร์เลย อ่ะ ฟุบ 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 อ่า เยี่ยมยอด อ้าว เฮ้ย โอ้โห โอ้โห กูไม่อยากเล่นสเก็ตตอนนี้ ไม่ก็ โอ้โห สุดมัน อ้าว มาถึงจุด save พอดีเว้ย โอ้โห มันเป็นฉากไว้แล้ว อันเนี้ย เยี่ยมยอดที่สุด โอ้โห โอ้โห หิมะจมไปครึ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม หิมะนี่หายไปครึ่งหนึ่งแล้วอะเอ้ย ปุ๊บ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  นั่นแหละ เยี่ยมยอด เอ้ย ชึบ อ่า เยี่ยมยอดที่สุด วับ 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 ต้องได้แล้วล่ะจะว่า แล้วกูจะโยก โยกไปยังไง กูจะไปจุด save กูจะไปจุด save กูจะไปจุด save จะไปจุด save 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 เยี่ยมยอด ชึบ ชึบ เอา ได้อีกได้อีกได้อีก มีซ่ากว่านี้ไหมฮะโอ้โหล่วงโอ้โห จับเชือกแทบไม่ทัน โอ้โหจุด save ครับผม ฟุบเอ้ยอ่าเดี๋ยวโอ้ยล่วงแล้วล่วงโอ้โหเดี๋ยวล่วงสึ่งล่วงอ๊บเอ้ยโหนทันจับทันอ้าวล่วงอีกเอ๊บปุ๊บ โอ้โห เกือบจับไม่ทัน เฮ้ย เอ้ยใจใจเย็นใจเย็นจับเชือกให้ทัน ตรงนี้ล่วงอ๋อน้ำแข็งแตกแล้วล่วงน้ำแข็งแตกแล้วล่วงโอ้จับจังหวะดีๆมันลื่นมันลื่น จับจังหวะอึ๊บโอ้โหต้องกันหายใจจังหวะนี้วุบเอ้ยเอ้ยอย่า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 ล่วงนะอย่าล่วงโอ้โหเสียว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 ตกขอบพอดีตกขอบพอดีเมื่อกี้มันตกขอบพอดีเสียวเสียวเสียวสุด ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้ยปุ๊บปุ๊บโอ้โหถ้าเดินเหมือนตุ๊ดมากเลยอะ อะไรเนี้ย ทำไมถ้าเดินครูมันเป็นผู้หญิงอย่างนี้ล่ะคะ เฮ้ย เอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โหใส่โพกใส่โพกใส่กว่าใส่กว่าวุ้ยว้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 า โอ้ยมา อ้าวเดี๋ยวยกเอ้ยยก ยกเอออืมครับยก อ้าวเฮ้ยยกอ้าวยกไม่ได้เดี๋ยวนะ อ้าว อ้าวแล้วกูออกไม่ได้ด้วยเฮ้ยมันค้างบัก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 โอ้โอ้หายบักแล้วโอ้โห อยู่ดีก็หายบักเฉย อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยมาแล้วโอ้ยโอ้โหโอ้โหเจสกีเจสกีโอ้โหอ้าว สุดแค่เนี้ย นึกว่าจะแบบโอ้โหเล่นสักสิบชั่วโมง ได้ทั้งสิบชั่วโมงเลยเนี่ย เล่นแค่นี้โอ้ อ้าวรอบนี้มา ค่อยๆค่อยๆแล้วดันดันดันไป ดันล่วงไปครับโอ้โห ก้อนใหญ่ทันตาเห็น เออเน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 อ ลูกนี้ลูกนี้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยลูกนี้ไม่น่าใช่ น้ำแข็งมันอันใหญ่ไป ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาลูกบอลไปทับวะ ลูกบอลก็ไม่ใช่ ไม่ใช่วะ ดึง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  อืมมดจอมพลัง น้ำแข็งก้อนเบลออ้าวเห็นแล้ว ก้อนนี้น่าจะใช่เอาก้อนนี้มาทับ โอเค เยี่ยมครับอ่าก้อนนี้ใช่ แล้วเราก็ไปเอาก้อนนี้มา ฮึบ อ่าหักไปเลยต้นไม้ จะไปสนใจ อ่าใช่ใช่ก้อนนี้น่าจะใช่ ใช่ใช่จริงด้วยอ่าแล้วเราก็เอาลูกบอลไปได้ เอ๊บเออมาแล้วมาแล้วแล้ว ค่อยๆหมุนไปค่อยๆหมุนไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะจ๊ะค่อยๆค่อยๆโอ้โหกลัวจมกลัวจมกลัวจม อ้าวได้ว่ะ ลูกบอลใหญ่ขึ้นจงใหญ่ขึ้นจงใหญ่ขึ้น อ้าว ฮึบ เยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอด อึ๊บ เกาะไปทีละเส้นเกาะไปทีละเส้นจุด save จุด save จุด save save แล้วว้าวผ่านอย่างฉุยๆผ่านอย่างสบายๆเอ่ออันนี้มาฟบต้องผูกอันนี้ไว้ก่อนหรือเปล่านะไม่รู้ว่ากูผูกไว้ก่อนแล้วอะไม่รู้มันจะทำอะไรได้อ๋อ bungee jump ไปฝั่งโน้นเห็นละเห็นละ bungee jump ตัวขึ้นไปฮึบโอ้เดี๋ยวอือหือแล้วทำไมไม่ค้างบนเชือกวะ โอ้โหโดดลงมาแสลงอ๋อเข้ากายอ่านี่ดันกายลงไปน่าจะถ่วงน้ำหนักให้ตัวนี้ขึ้นมาอ้าวไม่ขึ้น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 อย่างนี้ไม่ขึ้นแล้วทำไงอะเราต้องไปเหรอมันก็ไม่ลงอีกอะน้ำหนักเราไม่พอน้ำหนักไม่พออย่างนี้เราต้องไปหาอะไรมาทุ่นแรงบวกอันนี้ไหมไหมไม่ได้วะเอ่ออ่านี่ไงน้ำแข็งเราเอาน้ำแข็งใส่เออมันจะได้ก้อนใหญ่ขึ้นเออก้อนใหญ่ขึ้นเยี่ยมยอดครับผมเยี่ยมยอดอ่าเดี๋ยวเราขึ้นยังไงอ่านี่ไงเราต้องผูกเชือกตัวนี้ไว้หรือเปล่านะอ่าผูกตัวนี้ไว้เยี่ยมยอดครับผมเราผูกตัวนี้ไว้แล้วก็ดันตัวนี้กลับมาดันกลับมาชึบโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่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 น้องแก้เชือกก่อนโอเคเมื่อกี้แช่เชือกเสร็จแล้วแล้วก็อ่าดันตัวนี้เข้าไปเยี่ยมยอดครับผมดันขึ้นมาแล้วแล้วเราก็ผลักไปใส่กามันก็จะตกลงมาโอ้โหฉลาดจริงๆเลยครับผมเนี่ยนั่นไงนั่นแล้วกูลงมาด้วยทำไมเนี่ยแล้วผมลงมาด้วยทำไมแล้วผมยังโดดขึ้นไปใหม่ใช่ไหมเนี่ยดีนะมัดเชือกไปฝั่งโน้นด้วยต้องแก้เชือกก่อนเดี๋ยวเผื่อเชือกมันตึงเฮ้ยเริ่มเริ่มเริ่มอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอ่าดึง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 โอ้ไต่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 ไปแล้วครับอ่ะขึ้นฝั่งนี้ด้วยอ่าแล้วก็ต้องโดดไปฝั่งโน้นข้าน้อยจะโดดไปแล้วนะวบอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วอ๊บโอ้ยอ้าวจบแค่นี้เหรอเนี่ยจบเร็วจังวะโอ้โหด่านนี้มันง่ายเหลือเกินนะครับเนี่ย <laughs> ตายไปตั้งหลายรอบท่านผู้ชมไม่เห็นหรอกครับเพราะผมตัดทิ้งหมดแล้ว <laughs> โอเคอันที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วเนี่ยอันที่เก้าเออเก้าแล้วแหละอันนี้น่าจะเป็น part ที่เก้าเออน่าจะอันที่เก้าแหละเออใช่แหละ part ที่เก้าเล่นจนจำไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> อ่าโอเคเปิดดูดีกว่าว่าในนี้มันจะมีรูปภาพความทรงจำอะไรกับคนของยายบ้างนะครับผมฟึบฟึบอ่ารูปหิมะที่เราเมื่อกี้แหละไหนมาโอ้รูปหิมะขาวโพลนมีความเนี่ยมีแต่รูปภาพอย่างเดียวอะโอเคครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปเจอกัน part ถัดไปลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย